เมื่อครั้งอดีตพญาแมงป่องพิษพาบุตรชายทั้งสี่มาขอพึ่งพิงอารามบุปผาเหลือง จอมมารร้อยเนตรปรารถนาในฤทธานุภาพของพิษล้มอาชาจึงรับปากจะให้ลูกหลานปีศาจแมงมุมแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับตระกูลแมงป่อง และได้เรียกให้ปีศาจแมงมุมเฒ่าพาบุตรีทั้งสี่ออกมาดูตัว เมื่อทุกคนนั่งลงแล้ว จอมมารก็ให้บุตรชายทั้งสี่แห่งตระกูลแมงป่องแสดงตัวทีละคน คุณชายใหญ่ลุกขึ้นยืน ตบอกพลางกล่าวว่า วิชายุทธของข้าได้รับการถ่ายทอดจากท่านพ่อโดยตรง ในบรรดาพี่น้องข้านับว่าเป็นบุรุษที่ดีที่สุด หากพี่สาวทั้งหลายอยากแต่งกับข้าก็อย่าได้บาดหมางใจกันเลย หญิงสาวทั้งหลายต่างขมวดคิ้ว คุณชายรองจึงรีบลุกขึ้นและชิงกล่าวว่า พี่สาวทั้งหลาย อย่าได้กลัดกลุ้มไปเลย พี่ใหญ่ของข้าปากไวใจเร็ว แม้เขาจะเก่งกาจ แต่ข้าก็ไม่ด้อย หากรับข้าเป็นสามีข้าจะขยายถ้ำให้ใหญ่ขึ้นและแกร่งขึ้น จอมมารฟังแล้วรู้สึกไม่สบอารมณ์นัก ส่วนหญิงสาวทั้งหลาย ยังคงไม่แสดงท่าทีใดๆและมองไปยังคุณชายสาม คุณชายสามเห็นทุกคนมองอยู่จึงจำใจกล่าวว่า พี่ชายทั้งหลายล้วนเป็นคนดีน้องชายของข้าก็ไม่เลวทีเดียวพี่สาวทั้งหลายโปรดพินิจดู คุณชายสี่นึกรำคาญที่พี่สามไร้ความน่าเกรงขามรู้สึกไม่พอใจนักจึงกล่าวว่า นิสัยพี่สามของข้าชวนอึดอัดใจอยู่บ้างพี่สาวทั้งหลายอย่าได้ขบขันไปเลย แม้ข้าจะอายุน้อยกว่าพวกเขา แต่ควรค่าแก่การคาดหวังในภายหน้าอย่างแน่นอน พี่สาวทั้งหลายเลือกข้าก็เท่ากับเลือกอนาคตนั่นเอง จากนั้นจอมมารก็ให้บุตรีทั้งสี่แห่งตระกูลจูแสดงความคิดเห็นทีละคน พี่ใหญ่กล่าวอย่างอบอุ่นว่าในครอบครัวมีน้องสาวมากมายท่านแม่ก็ล้มป่วยอยู่ ข้ายังไม่ยินดีจะละทิ้งภาระหน้าที่นี้แล้วปล่อยให้น้องสาวทั้งหลายต้องลำบาก รออีกสองสามปีเถิด แมงป่องทั้งหลายส่ายศีรษะแสดงความเสียดาย พี่รองยิ้มอ่อน ข้ายุ่งอยู่กับการดูแลกิจการของตระกูลเพียงลำพัง มีปัญหามากมายให้ต้องแก้ไขหากว่า ต้องลดตัวไปแต่งงานด้วย มีใครยินดีอุดช่องโหว่เรื่องเงินทองนี้ให้ได้ข้าจะลองไตร่ตรองดู ภูเขาพิษนั้นพินาศไปตั้งนานแล้วจะหาทรัพย์สินเงินทองมาจากที่ใดได้คำพูดของพี่รองจึงเป็นการปิดโอกาสของอีกฝ่าย พี่สามถือพัดไว้ในมือ ข้าอยากแต่งงานกับผู้ที่รักในสุนทรียภาพเช่นเดียวกัน ข้าชอบบทกวีของหลัวอินเป็นที่สุด ในบรรดาพวกท่านทั้งสี่มีผู้ใดเคยอ่านหรือไม่ เกรงว่าแมงป่องทั้งสี่จะไม่รู้เรื่องเสียด้วยซ้ำว่าบทกวีคืออะไรแล้วจะไปรู้จากหลัวอินได้อย่างไรเล่า ทุกคนจึงได้แต่ฝากความหวังไว้ที่พี่สี่ พี่สี่นั่งอยู่ท้ายสุด ฮึดฮัดเบาๆในลำคอด้วยความเบื่อหน่ายและกล่าวว่า พี่สาวทั้งหลายเกรงใจกันเกินไปแล้ว พูดจาเป็นในเช่นนี้เกรงว่าพวกเขาคงจะฟังไม่เข้าใจมาดูตัวอะไรกันแค่อยากให้พวกเราลดตัวลงไปแต่งงานด้วยก็เท่านั้น ทั้งยังคิดจะใช้เราเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ให้พวกเขาอีกด้วย ชายชาตรีอะไรดูดีเพียงเปลือกนอก หากมีความสามารถจริงเหตุใดจึงไม่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองเล่า น่าจะดีกว่ามาพูดจาให้อับอายอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรือ หลังจากนั้นด้วยเพราะพี่สี่ก่อเรื่องเช่นนี้บทสนทนาบนโต๊ะจึงเปลี่ยนไปเป็นวิจารณ์พี่สี่แทน ต่างฝ่ายต่างขอขมาซึ่งกันส่วนเรื่องสู่ขอนั้นก็ได้จบลงไปเช่นนี้เอง กระบี่ชี้ขึ้นสู่ฟ้า เสื้อผ้าเปื้อนเลือดไพรี ดีนักรูปลักษณ์สตรี พิสูจน์อิทธิเหนือใคร พี่สี่